ค่ะ
คิมขาทุกวันนี้ก็คือยังเรียนทำขนมขนมอยู่เลยเนาะ
เนาะ
เป็นยังไงบ้าง skill skill ไปขั้นไหนแล้ว
อยู่ๆก็มา
โล่งไปเลยโพ่งๆไปเลย
เอาไม่พูด
ค่ะก็เรียนเรียนทำขนมค่ะเพิ่งเริ่ม
ที่เลย ค่ะ
เพราะแบบว่าตอนนี้คิมก็เคยเรียนมาแล้วนี่
เออ
คิมไม่ได้เรียนนะคะอันนั้นแบบดูในดูใน
ทำเล่น
YouTube เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยไปเรียนจริงจังแล้ว
เออ
ค่ะ
ทำไม
เออ
ทำไม
ไป
ถึงเตรียมตัว
ทำไมถึงเริ่มอยากอยากทำขนมจริงจังเลย
เตรียมตัวเออ
เป็นแม่บ้าน
เตรียมตัวเป็นแม่บ้าน
ไม่คือส่วนตัวชอบชอบทานขนมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ชอบทำอยู่แล้ว แต่ว่าบางอย่างเราไม่รู้ว่าทำไมทำครั้งนี้มันออกมาดี ครั้งหนึ่งทำออกมาไม่ดี มันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปรู้สูตรไป
เออ
เก่งจริง
รู้เคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้ว skill เป็นไงเราแบบถือว่าใช้ได้หรือยังคะสำหรับการทำขนมของเรา
ค่ะ
เอ่อ ก็ยังดีอยู่เพราะว่ามีครูบอกตลอดเวลา
เออ
เอาไหมพี่หมาก
<laughs> ก็เลยอร่อย
เอาไหมพี่หมากชิมยัง
พี่หมากชิมยัง
เออ
ชิมแล้ว
เขาว่าไง
ไม่ไง
อร่อย
เหรอ
เขาจะพูดอะไรได้ล่ะคะ
ไม่ติเลยเหรอ
ไม่ติด
จริงเหรอ
ไม่ติดเขาบอกอร่อยจริงๆค่ะ
กินไปเยอะไหมคะหมดเลยไหม
ก็ก็ไม่ก็แบบชิมชิมแบ่งแบ่งกันชิมอะค่ะ
เออ
หลายคนก็เลยแซวว่าเตรียมตัวเข้าคอร์สแม่บ้านอะไร
อืม แม่บ้านหรือเปล่าทำอาหารทำขนมจัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยต้องเข้าคอร์สด้วยเหรอ
เข้าบ้านแม่บ้านแม่เรือนไงมีการแบบว่าปรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่สัญชาตญาณนะคะ
อ๋อ คือถึงเวลานั้นก็ทำได้
เออมีความเป็น
คิมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนก็น่าจะทำได้นะคะ
แล้วคิมทำได้ไหมคะ
น่าจะได้แหละ
อ่ะจริงๆตอนนี้พร้อมไหมพร้อมไหมถ้าเกิดเขาแบบว่ายกขันหมากมาสู่ขอเลยเราโอเคเลยใช่ไหม
โอ้ยังค่ะ ก็ก็ ต้องทำงานก่อนนะคะ
ล่าสุดได้ข่าวมาว่าอ่ะพี่หมากเพิ่งกลับบ้านไปอย่างเงี้ยกลับไปขอเลิก
เออ
ฮะ
ฮะ
เอออันนี้เรื่องจริงไหม
ไม่น่าจริงนะคะ
มีคุยกันบ้างไหมคะเรื่องเรื่องแบบว่าแผนอะไรอย่างเงี้ย
ลองกลับไปดูเลิก เรื่องงานดี
มันก็มีคุยนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ว่าแบบเออเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างก็คือต้องรอจังหวะหมดเลย เพราะว่าแต่ละคนก็ยังงานแน่นอยู่อะ
อืมยังไม่ใช่ปีสองปีนี้
ยังค่ะ
อ่ะแล้วถามถึงแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายนี่แหวนอะไรยังไงใช่วงที่พี่หมากให้ไว้
ค่ะ ไหนวันนี้ใส่มาด้วยไหมคะ
วันนี้ใช่ละ
ใช่
โชว์แหวนหน่อยค่ะ
วันนี้ใช่แล้วค่ะ
คือคือแก้มาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว
ยังไง
อันนี้คือพอดีแล้ว
แก้ไซส์มาแล้วค่ะ
อ่าโชว์ได้ไหมคะเห็น
เออ
โชว์แหวนนิดนึง
ไม่ชัดเลยค่ะ
เออ
นะ
เป็นยังไงคะมันเป็นเราเออ
แหวนสวยถูกใจ
อธิบายนิดนึง
ก็เป็นเป็น Cartier ละค่ะ ใช่เขารู้อยู่แล้ว
เออ
อ๋อแบรนด์นี้อยู่
ว่าเรา
อ่าเป็นแบรนด์ที่ชอบอยู่แล้ว
ใช่ว่าเราชอบ Cartier มากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยว
แล้วก็คงรู้ว่าเราแบบอยากได้จิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเลือกซื้ออันนี้
อันนี้ถือว่าใส่ติดตัวตลอดเลยไหมคะ
ค่ะ
ติดตลอดเลยค่ะ
ทำไมทำไมต้องติดตัวตลอดคะพี่
ยังเห่อะอยู่
อ๋อแต่ว่าชอบใช่ไหมพอเห็นก็โอเคเลย
อ้าว
ชอบมากๆเลยอะ
ไปปรับไซส์นานไหมคะ
สามอาทิตย์ค่ะ ใช่นานนานมากเลย
ค่ะ
กี่กะรัตคะ
ไม่ได้ไม่มีเป็นกะลาดอะค่ะ มันเป็นแบบเพชรเล็กๆเล็กๆนิดเดียวเอง
ค่ะ
อืมวันนี้มานี่คือจะมาเล็งวงไหน
เออ เพิ่มไหมคะ
ไปเพื่อสำหรับวัน
วันจริง
นั้น
โอ้ ยังค่ะยังยัง
แต่ถ้าเห็นถูกใจก็ไปถ่ายเป็น reference ให้พี่หมากได้เนาะ
ส่งไปอันนี้สวยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้อยู่แล้วแหละค่ะ
หรอรู้ว่าเรา
ว่าชอบชอบ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แบบไหน
น่าจะรู้แหละ
เออ
เพราะอันนี้ยังถูกใจเลย
เอ
เออ
อันนี้เรียกว่าเป็นแหวน
อ
sample แหวนตัวอย่าง
ใช่
แขวนแบบครบรอบ
โอเคนะ
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรแล้ว
ความรัก happy นะคะคิม
แล้วมีอะไรไหม
มันสั้นไปตัดยากความรัก
อะไรอ่ะ
happy นะคะคิม
ไม่ถามถึงงานเลยเหรอคะ
งานค่ะคนแรกๆไปแล้ว
เออเนี่ย
อ๋อโอเค
ค่ะ
เออ happy ดีตอนนี้
ดีค่ะ
เออจะมีทริปมีเที่ยวอะไรเร็วๆนี้ที่ไหน
จะจะมีไปไหนอีกนะเห็นเขาบอกว่าจะมีทริปไปอีก
เออ
เที่ยวไปไหนกัน
เออ
มีค่ะก็เดี๋ยวคงไปทะเลค่ะ
ไปไหนคะรอบนี้ทะเล
อืมน่าจะไปแบบสมุยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ชอบทะเลอ่าจะได้เห็นเซตแบบว่าเป็นชุดว่ายน้ำคู่กันไหมคะ
<laughs> ทำไมต้องพูด
อยากดูส่วนตัว
รอดูหมากใช่
อยากดูหมาก
เออ
เขาเคยมีไวรัลใน TikTok
อ๋อเดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
ค่ะ
เออเหรอ
ถ้าหนาวตอนนี้อากาศหนาวก็อาจจะไม่ถอด
ไปเมื่อไหร่
อ่าดูอากาศก่อน
แผนว่าจะไปกันเมื่อไหร่
ใช่
แผนว่าจะไปกันเมื่อไหร่
น่าจะไปปลายเดือนนี้ค่ะ
อ่าไปกี่วันคะน้องคิม
ไม่ไม่นานนะคะไปสองวันค่ะ
ไปสักสองชั่วโมงแล้วกลับ
<laughs> เร็วไป
เออไปถ่ายรูปแล้วกลับ
เนาะแล้วเดี๋ยวพอ
ค่ะ
พอแล้ว
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ อินเสิร์ตค่ะ